ครับอยู่กับคุณวิทย์เปิ่นสูงเนินนะครับ ท่านเป็นตำแหน่งอะไรครับผม
นายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์กองทุนหมู่บ้านอำเภอสูงเนิน
ตอนนี้ย้ายมาอยู่ชั้นสองเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ
แต่ก่อนอยู่ที่ว่าการอำเภอสูงเนินอยู่ห้องพช
ครับ ถ้าใครจะมาทำต้องเตรียมอะไรบ้างครับท่าน
ก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน ผู้ผู้ต้องเป็นก็ไม่อยู่ในอำเภอสูงเนิน
ครับ
ที่จะสมัครเป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้านครับ
อายุระหว่าง
ใบรับรองแพทย์อายุตั้งแต่ สิบแปด ปี ถึง เจ็ดสิบ ปี
ครับผม
ครับถึงวันสมัคร
ตอนนี้มีสมาชิกเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดพันหกร้อย ต้นๆ
เจ็ดพันหกร้อยก็เก็บศพละ
สิบห้าบาท
เสียชีวิตนี่ได้ศพประมาณเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนี้แสนหนึ่งหมื่น
แสนหนึ่งหมื่นเนาะ
ครับ
ก็ นะครับพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินนะครับ ท่านไหนต้องการนะครับ
ครับ
เป็นสมาชิกกองทุนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกองทุนของอำเภอเรานะครับ ก็เชิญมาสมัครได้ที่ตลาดเทศบาลตอนเย็นนะครับ ชั้นสองนะครับ อยู่กับคุณสมพงษ์โสพลสุริยะนะครับ คุณโสพลนะครับ พี่พงษ์แล้วกันนะครับทำตำแหน่งอะไรครับ
จริงๆเป็น ผู้ตรวจสอบ ของ สมาคมชาวอังกฤษครับ
ครับผมแล้วก็สมาคมฌาปนกิจนี้อยู่ในความดูแลของอะไรครับ
ความดูแลของเทศบาลตำบลสูงเนินโดยนายกนครจิตมุนากรครับเป็นนายทะเบียน
ครับผม เราเปิดตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ครับ
เปิด ศูนย์แปดสามศูนย์ก็ถึง สิบหกสามศูนย์ ครับ
ก็แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะ
ครับ
มีวันหยุดไหมครับ
ก็มีหยุดปกติเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ
ครับ ครับ เราก็ ผมเห็นพี่ไปทุกแทบทุกงานเนาะไปมอบ ให้กับญาตินะครับ ก็ถือว่าสมาคมนี้มีความมั่นคงขนาดไหนครับ
ตอนนี้สมาคมเรามีความมั่นคงมากนะครับเพราะเนื่องจากตอนนี้ก็เราจะมีคณะกรรมการจากเครือข่ายของทุกตำบลมาเป็นคณะกรรมการนะครับนะแล้วก็เลือกมาจากแต่ละตำบลตำบลเป็นยี่สิบสี่ท่านนะครับเป็นผู้บริหาร หมายก็จะมีนายก สมาคมมีอุปนายกแล้วก็มีคณะกรรมการดูแลคิดว่างานนี้ก็หลายๆท่านก็มี มีความชัดเจนในเรื่องการดูแลนะครับมีความโปร่งใสชัดเจนในการบริการ แล้วก็ให้ความสะดวกทุกเรื่องนะครับก็จะ ดูแลไม่ให้เงินรั่วไหลไปไหน
ครับขอบคุณมากนะครับ คุณอะไรครับ
สุรภาจูหมื่นไวค่ะ
อยู่บ้านอะไรเอ่ย
อยู่บางลางใหญ่ค่ะ
เราทำให้ใครครับ
ทำให้คุณพ่อค่ะ
เรารับข่าวสารจากไหนครับ การทำ
อ่ามี คนที่เขาเป็นสมาชิกค่ะ เขาแนะนำ
เขาแนะนำเนาะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ที่กองทุนนะครับของฌาปนกิจนะครับ
อ่าเวลาเรา
กองทุนหมู่บ้านนะครับซึ่งถือว่า
เวลามีผู้ที่รับ นี้เราก็เลยแจ้งก่อนเลยนะแจ้งตรงมาเลยที่นี่
เป็นกองทุนที่มั่นคงนะครับ อยู่ชั้นสองเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ
เราก็จะได้เตรียม
เปิดทุกวันนะครับ เว้นวันหยุดราชการนะครับก็
เอกสารจะเออเสร็จวันไหนก็โอเคเราจะเอาเอกสารเข้ามา
ท่านใดนะครับหาความมั่นคงในชีวิตนะครับ เราไม่มีหลักประกัน
การในการส่งเสียเนาะ
เราก็สามารถ มาร่วมเป็นสมาชิกกองทุนนี้ได้นะครับ ก็เก็บแค่ศพละสิบห้าบาทนะครับ ปีนึงไม่เกินประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับ กับผลที่เราจะ
ค่ะ
มีความรับประกันในบั้นปลายชีวิตนะครับ ลูกหลานไม่เดือดร้อนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคนที่เข้มแข็งกองทุนหนึ่งนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่กองทุน
ค่ะแต่ว่าหนูอ่าก็ต้องวิ่งมา
ฌาปนกิจนะครับ กองทุนหมู่บ้าน อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ
มานี่ทุกอาทิตย์อยู่แล้วเพราะว่าต้องมา